โอเคกลับสวัสดีนะท่านผู้ชมอยู่กับผมเอง XD Comic นะครับสำหรับใครอยากดูคลิปมังงะก็ไปดูในช่อง XD Comic ได้นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับ Yu-Gi-Oh! Tag Force GX ใน part ที่ 2 นะครับ ไม่ได้เล่นเลย ใช่ครับ ถึงจะเล่นหลังไมค์ไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับผม ก็คือปกติผมจะเล่นแต่ พวก อะไรนะ Among Us กับ All Star นะครับผม เพิ่งมีเวลาได้กลับมาอัดเพราะผมอยากทำให้ซีรีส์นี้มันจบนะครับผม ก็คือผมอยากทำให้มันจบ แล้ววันนี้คอนเทนต์ที่ผมจะมาทำนอกรอบ ในวันนี้ part ที่ 2 ก็คือ ผมจะมา duel กับพวกหอ Yellow หรือไม่ก็ตัวละครหรือว่าเราจะ duel กับตัวละครหลักดี ตัวละครหลักเราสู้ได้อยู่ 3 ตัว ก็คือหลังจากจบ part นี้ ผมจะขอทำการ ขอคุณผู้ชมใส่สูตรโกงเงินนะครับ แต่จะไม่ใส่สูตรโกงการ์ดนะ จะใส่สูตรแค่โกงเงิน เพราะผมไม่มีเวลามาเล่นอ่ะ เพราะว่าอยากทำให้มันจบแต่ไม่มีเวลาเล่นนอกรอบเลย ก็เลยไม่มีเวลาได้มานั่งเล่นเพื่อเก็บการ์ดเนาะ ผมก็สู้พวกหอ Red ตลอดที่จริงผมว่าจะมาทำคอนเทนต์สู้กับพวกหอ Yellow นะครับวันนี้ พวกหอ Red ผมสู้ไปเยอะเหมือนกันนะครับผม deck ก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับผม ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทำเลยนะครับผม วันนี้เรามาทำคอนเทนต์สู้กับตัวละครหลักก็ได้เนาะผมก็ไม่ได้สู้บ่อยด้วย ยังมีอีกตัวที่ผมไม่ได้สู้ด้วย เพราะตัวหลักมันไม่ได้โหดสามคนมันไม่ได้โหดมาก มา เราจะสู้กับใครดี เริ่มจากคนที่อ่อนที่สุดมารุฟจิโชแล้วกัน เอา มาทักทายจูไดเฉย ดูเลยนะครับ ไม่ต้องคุยมันละ เก่งพอครับผม ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดบ้านผมมีเสียงรบกวนอย่างเช่นเสียงคนคุยกันอย่างพ่อแม่ผมคุยกันหรือว่าคนอื่นคุยกันผ่านบ้านผมอะไรแบบเนี้ย ผมไม่รู้จะตัดออกยังไงนะผม อันนั้นค่อยว่ากันอีกทีเนาะ แต่ขออย่างเดียวขออย่ามีใครมาใช้ผมในตอนที่ผมกำลังอัดคลิปแค่นี้พอครับ มาถึงฟิวชั่นแล้วกูจะเล่นยังไง มาถึงฟิวชั่นพลังโจมตี 2002 โอ้มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้ามันไม่มีการ์ดเซตนะครับผม ถ้ามัน กำลังพูดว่าถ้ามันไม่มีการ์ดเซต เอ้ยได้อยู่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 เชื่อผมได้อยู่ เราจะทำเป็นแบบ แต่เราจะโจมตีเจ้าตัวนั้นนะครับ เจ้าตัวที่หมอบอยู่นะ ยังไงก็จะโจมตี การ์ดกับดัก ถ้าให้ผมเดา น่าจะเป็น mirror น่าจะเป็นอันนั้นนะครับ อะไรนะ การ์ดอันนั้นอะการ์ดคืนชีพอะ ผมลองใช้นี่ดูก่อน น่าจะนะ ผมขอเดาว่าน่าจะเป็นการ์ดคืนชีพ แล้วก็มาถึงใช้ดาบผนึกแห่งแสง3ใบเลย บนมือเขาแหละใบเดียว การ์ดที่หมอบอยู่อีกใบหนึ่ง หมอบไว้2ใบ เดี๋ยวผมต้องลองตรงนี้ไปล่อดูนะครับผม โอเคกับดักไม่ใช่กับดักอันนั้นนะครับไอหลุมพรางไม่ใช่หลุมพรางนะอย่างน้อยไม่ใช่หลุมพรางก็โอเคอยู่ ใช้ไหละโมบ แล้วก็ มาละ เขาต้องโจมตีแล้วนะผม เราจะใช้อันนี้ เอ๊ะเราจะใช้ทำไมอ่ะ ก็ไหนๆเราก็จะใช้อันนั้นอยู่แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราลงตรงนี้ดูก่อนเป็นหลุมพรางหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะขอเซ็นทิ้งได้ไหม อะไรอ่ะ การ์ดกับดักเคาน์เตอร์ด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราอัญเชิญ monster เลยเสียงนกอีก เสียงนกเข้าได้ไหมได้ผมไม่ว่านะ แต่ขออย่าเป็นเสียงอื่นพอ ดีนะ monster เขาแค่ 2,200 อ่ะ monster ใน deck ผมยังมี monster โหดอีกเยอะอยู่นะครับผม 2,500 ก็คือ demon นะครับ ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอกแต่มันก็โหดนิดนึง อุ้ยแบบถึกเกิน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  ได้อยู่ได้อยู่โชว์ได้อยู่ได้อยู่เราจะสู้กับตัวหลัก3คนนี้แล้วก็ part หน้าสู้กับตัวหลักอีก3คนนะครับผม แต่ part หน้าผม deck ผมต้องโหดกว่านี้แล้วแหละเพราะผมใช้สูตรโกงเงินเนาะ แต่จะไม่ใช้สูตรโกงการ์ด เพราะว่าเราก็ขี้เกียจ เหมือนกันแต่ทำไมผมไม่ใช้สูตรโกงการ์ดไปเลยเหรอไม่รู้เหมือนกันครับขี้เกียจครับ เอารถผ่าน ขออภัยนะครับผมถ้ามีรถเสียงผ่านอย่างเงี้ยเข้าไมค์ชัวร์ ไม่รู้จะตัดยังไงด้วย มันไม่เหมือนคลิปมังงะนะผม มังงะถ้าเกิดมีรถผ่านอย่างนี้ผมก็อัดใหม่ได้นะผมแต่อันนี้อัดใหม่ไม่ได้ครับต้องรีใหม่เลยไม่เอาไม่เอาขี้เกียจ ทำใจเอา เราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลก <laughs> ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเป็นแบบอัดไปแล้วแล้วค่อยมาพากย์ใส่ทีหลังเนี่ยก็ได้อยู่ครับแต่ ไม่อยากทำมันไม่ได้ feel อะแบบเนี้ยมันได้ feel ว่ะไปเลยโจมตีเนี่ยได้ feel กว่าชนะละ แต่ขออย่าแบบอย่ามาเบิ้ลแบบจนคลิปผมทำอะไรไม่ได้เลยนะผมก็ไม่เอาแล้ว ผมก็ไม่ไหว เนี่ยไหมผมบอกแล้วผมชื่อเทพ XD นะผมตัวละครสุดหล่อเท่ ไอ้นี่มันพูดอะไรของมันล่ะดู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  ดูดูดู เรารีบเรารีบ ผมจะเริ่มก่อนเลย เก่งครับ คนเก่งเขาเริ่มก่อน ที่จริงอยากโจมตีเขานะ แต่เริ่มก่อนได้เปรียบ เราเอา monster เราลงขู่เลยนะผม ขู่เบาๆพอ 1,800 พอ เป็นไง ผูกโคลงขู่เบาๆ เขาก็น่าจะลงตั้งรับแหละ เขาไม่มี monster พลังโจมตี 1,800 นะครับผม มีแค่ประมาณ 1,600 ประมาณนั้นถ้าจะไม่ผิด deck โคราแต่มันมี monster fusion ที่น่ารำคาญอยู่ใบหนึ่งครับผม แต่เรามีการ์ดที่ทำลายเขาได้อยู่2ใบ น่าจะได้อยู่ ชิวๆครับผม โอ้ยเจ้าการ์ดไปนี้ โอ้โห โอ้โห เก่ง เก่งครับ เจ้าตัวละครหลักในเกมนี้ก็ถือว่าเก่งครับผม deck ของผมไม่มีอะไรที่พลิกแพลงขนาดนี้นะผม ผมบอกเลย ไม่มีครับผม มีแค่นี้ให้เล่นก็บุญแล้วครับผม ก็ถือว่าอยู่ในกลางๆอะ สู้พวกนี้ได้อยู่ แต่แรกๆอะที่มันเป็นช่วง deck เฮียชิบหายแล้ว เราก็ไม่มี monster ที่จะโจมตีเจ้าตัวนี้ตายเลยนะ ไม่มี ไม่มีเลย มีนี่ไง ตัว 1,800 1,850 สู้ได้ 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 <coughs> มา ลุยต่อ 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 ไม่ผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อัดเสียงเบามากเลย ผมว่าในคลิปนี้ก็เบาอ่ะ เจ้าตัวนี้โจมตีโคราชิง เฮ้ย เรายังทำลาย IP เขาไม่ได้เลยอะ เก่งจังอะ โอ้โห เก่งเกิน เด็กเขาเหลือบนมือ4ใบ เด็กเหลือ32 โอ้โหจั่วแล้วว่ะ โอ้โห ลง monster ป้องกัน เซตการ์ด1ใบ โอเค ทางฉันละ turn ของฉัน ดอ โอ้โห เดี๋ยวนกก็ร้อง แต่จำเป็นนะครับผม ผมไม่อยากจะรีคลิปละ เดี๋ยวกลางคืนค่อยอัดอีกคลิปหนึ่งครับผม กลางคืนมันไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเนาะ สัก3 ทุ่มค่อยอัดใหม่ ตอนนี้เราเร่งสู้กับ3คนนี้ก่อน ไฮละโมบ ก็คือภาคนี้ที่มันสนุกอย่างหนึ่งก็คือการ์ดแบนมันไม่ค่อยมีเยอะนะครับ ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่สูตรการ์ดนะครับ ใส่แค่สูตรเงินก็พอแล้ว ผมก็อยากคงเสน่ห์ของมันไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีอะไรแบบเนี้ย เราใช้เลยไหม ไม่ เราต้องเก็บไว้ เราอย่าสรุ่มสร่ายไม่ได้ ถึงเราจะอยากชนะ แต่เราไม่ควรจะบ้าระห่ำเกินไป โอเค ถ้าโจมตีผ่านไปได้2ตัวก็ชนะนะครับผม ไม่มีการ์ดที่เกมเลยเหรอ เซตไป3ใบนี่คือการ์ดไร้ค่าหมดเลยเหรอ ผมถามจริงเถอะ อีกใบหนึ่ง โจมตีผ่านปะที่จริงเขาทำพลาดนะผม เอ้ยมันก็ไม่ได้อยู่ดีปะมันปล่อยให้1,800เข้าโจมตีโดยตรงก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ ลืมไป นี่มันได้เงินน้อยเนี่ยคุณคิดดูแล้วการ์ดแม่งแบบ แพ็คมีเป็น4 5 6 7 10แพ็ค ชาติไหนมันจะได้การ์ดครบโอ้โหจุไดทำหน้าโมโหเลย มาจุไดเรามาสู้กัน จุไดผมก็เคยสู้ไปครั้งหนึ่งนะผม ชนะด้วย ไม่เคยแพ้จุไดเลย New Hero Summon มาสู้กันสู้กันสู้กันจุได จุไดมีการ์ด42ใบว่ะ อ้าว อ้าว ไม่ได้มอเตอร์เลย เราจะปล่อยให้โจมตีเข้าหรือว่าควรจะหยุดการ์ดเข้าไป ถ้าเป็นเบิร์ดเรดี้ปล่อยให้เข้าเถอะครับ1,200ไม่อยากเสียดายการ์ดใบนี้นะผมไม่อยากเสียดายการ์ดใบนี้ เราไว้เซ็นพวกแบบฟิวชั่นดีกว่าครับผม เฮ้ยรอบนี้เกินไปจริงครับรอบนี้เกินแบบ ดวงแบบทุเรศมาก มอเตอร์ผมใส่มาเยอะอยู่นะมันหยิบไม่ได้มอเตอร์เลยคืออะไร เคแมนฟิวชั่น อะไรวะ แต่เขาเซตการ์ด2ใบเลยอะ มันโจมตีไม่ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่าโจมตีไม่ได้ มาละฟิวชั่น บับเบิ้ลแมนกับเคแมน พลังโจมตี9 1,900พลังป้องกัน 3,000 ไอตัวนี้น่ารำคาญนะ ถ้างั้นเราใช้อันนี้ดีกว่า แล้วก็ ใช้ เวทขยายร่าง เพราะว่า LP เราน้อยกว่าจุไดมันจะเป็น 3,600 เราใช้ 3,600 โจมตีตัวนี้ มันจะเข้าไป 1,700 พอพลังโจมตีมันเหลือ 900 แล้วก็ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้อันตัวไหนลงก่อนดี ตัวนี้ก่อนดีกว่า เราต้องมีโล่ที่แข็งแกร่งไว้ก่อนนะผม จูไดประมาทไม่ได้ครับ โอเคบนมือเขาหมดละ คือถ้าเราผ่านมอเตอร์ตั้งรับเขาไปได้หมดแล้วก็ การ์ดกับดักอีก2ใบนั้นได้ เราก็น่าจะได้เปรียบแล้วแหละ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ผมว่าละ ต้องเซตการ์ดใบนี้ไว้แน่ๆผมก็อยากได้นะผมก็ยังไม่มีนะครับการ์ดที่แบบโจมตีมาแล้วทำลายเลย เฮ้ย จูไดไม่เอาว่ะ ฟิวชั่นปะ ไม่มีใช่ไหม แปลว่ายังไม่ได้การฟิวชั่นที่จริงฟิวชั่นของจูไดก็ยังมีน้อยนะครับมีแค่7ใบเนาะ รวมกับการที่เชิญมาแล้วเมื่อกี้ เขาหันให้เราโจมตีเราก็โจมตีดิ เขาเปิดให้เราโจมตีขนาดนี้แล้ว โอเค เราเป็นฝ่ายนำด้าน LP แล้ว มาละ เอ็ดแมน แต่ถึงจะเป็นเอ็ดแมนก็โจมตีเจ้าตัวนั้นไม่เข้านะครับ แต่ เอาปล่อย อยากอวดซ่าก็ปล่อยเข้าไปครับผม เอาละเดี๋ยวเราจะใช้เอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้ทำลายเอ็ดแมนนะครับ แล้วเราจะใช้การ์ดใบนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าลงมอเตอร์ก่อน ใช่แล้วโม่ เบิร์ดเลดี้โจมตีโอ้โหเข้าทางครับผมเข้าทางแบบ 100% นะครับผม โอเค แล้วก็ต้องลงสปาร์คแมนมา แล้วทิ้งเอ็ดแมนไปด้วย <laughs> ทิ้งเจ้าตัวนั้นไปแล้วด้วยไม่ใช่เอ็ดแมนมันชื่ออะไรจำไม่ได้เอ็ดแมนนะปะ ไม่รู้จำไม่ได้ครับผม เข้าทางนะผมจุได เข้าทางนะรถผ่านเลยละวันนี้รถผ่าน2คันละบ้านผม คือห้องของผมอ่ะมันติดกับถนนเลยครับก็คือข้ามแล้วก็โดดไป5 ก้าวถึงละ เฮ้ยเดี๋ยวเกียบ ใช้ไม่ชุบชีวิตมาเฉยเลย ขี้โกง เรามีนะเรามีเดมอนแต่กับเดมอนก็สู้ไม่ได้อะ เราสู้เอ็ดแมนไม่ได้ โอ้โหชิบหายละในรอบหน้าเราต้องได้ลงแล้วนะครับผมลงเดมอนละ เพราะเราโจมตีเคแมนไม่ได้ เขาจะโจมตีปะ เขาโจมตีผมวะ แต่ ถ้าเอาใบนี้กลับขึ้นมือ เอ็ดแมนจะไม่ตาย ต้องเอาใบนี้กลับ ไม่ลงเอ็ดแมนว่ะ โอเค ชนะไหมวะ ไม่รู้โจมตีก่อนโจมตี โอ้โดนอีกแล้วโอ้โห อะไรวะ เราไม่มีการ์ดสู้เอ็ดแมนได้แล้วเนี่ยที่จริงมีการ์ดใบนี้เมื่อกี้ทำไมไม่เปิดวะหรือว่าเราเพิ่งเซต เดี๋ยวเอาการ์ดขึ้นมือก่อนรำคาญการ์ดกับดัก เราส่งไว้ตัวนี้ทิ้ง เดี๋ยวค่อยใช้ตอนที่โจมตีเสร็จแล้ว เคเมนเร็ว <laughs> เคเมนเร็ว จะตัวนี้แล้วกันนะครับผม ผมคิดว่า เอ็ดแมนน่าจะมานะผมเพราะผมเอาเอ็ดแมนขึ้นมาให้เขาอะ แบ็คโฮม เฟเวอร์เฟแมนมา โอเคได้อยู่เฟเวอร์แมน เซตกันไว้2ใบ คือตอนนี้ผมมีการ์ดเอาไว้เซ็นกับดักแล้วนะครับผมจะไม่ยอมแล้วครับ ผมจะไม่ยอมให้มันตายฟรี โอเคชนะโอ้โห เหลี่ยมจุไดเหลี่ยม โอเคฮะคุณผู้ชมก็ขอยุติ part ที่2ไว้เพียงเท่านี้ก่อน duel แค่3คนนี้ไว้ก่อนนะครับรถ part ที่3จะผ่านบ้านผมอีกแล้วโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับใครที่อยากดูมังงะก็เจอกันใน XD Comic นะครับผมก็ไว้เจอกับน้องเทพ XD ใหม่ครับผมก็กับสวัสดีครับผมไปละบาย